หลักสูตร หก ยกกำลังหนึ่งของศูนย์ชี คืออะไร เรียนอะไร เรียนอย่างไร ไปดูกัน ศูนย์ชี มีหลักสูตรวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาการศึกษาวิทยาศาสตร์สุขภาพ สำหรับน้องๆที่สนใจศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับการศึกษา การจัดการหลักสูตร การเรียนการสอน การวัดประเมินผล การวิจัยด้านการศึกษา เหมาะสำหรับน้องๆทุกคนที่อยากพัฒนาตนเอง มีความฝันที่อยากจะเป็นอาจารย์แพทย์ในอนาคต หลักสูตรของเรามีรายวิชาต่างๆ อย่างเช่น หลักการพื้นฐานงานวิจัยทางการศึกษา การเรียนรู้ในการศึกษาวิทยาศาสตร์สุขภาพ หลักการพื้นฐานการวัดผลการศึกษาในหลักสูตรวิทยาศาสตร์สุขภาพ วิธีการวัดผลการศึกษาในหลักสูตรวิทยาศาสตร์สุขภาพ การลงทะเบียนเรียนสามารถลงได้สองรูปแบบ แบบที่หนึ่ง สายจริงจัง ลงทะเบียนเรียนเต็มหลักสูตร ทำ
สาระนิ
พนธ์หรือทำวิทยานิพนธ์ เรียน หก ปี ได้ปริญญาตรีคู่กับปริญญาโท หรือแบบที่สอง สายสะสมความรู้ ทยอยสะสมหน่วยกิต โดยลงทะเบียนแบบระยะสั้น หลังจากนั้นสามารถเทียบโอนหน่วยกิตเพื่อให้ได้ปริญญาได้ ทั้งสองแบบน้องๆสามารถเลือกเรียนแบบออนไซน์พร้อมกันกับเพื่อนๆ หรือว่าเลือกศึกษาด้วยตนเองผ่านระบบ e-learning เวลาไหนก็ได้ เป็นการเรียนแบบนอกเวลา อิสระทางการเรียนรู้สู่การปฏิบัติจริง และนำไปใช้ได้ หากน้องๆสนใจลงทะเบียนเรียน หรือต้องการติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ศูนย์ความเป็นเลิศด้านการศึกษาวิทยาศาสตร์สุขภาพ แล้วเจอกันนะครับ